สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สามสิบสอง วัดโพธิสมภรณ์ จังหวัดอุดรธานี เปิดรับสมัครเรียนสมาธิออนไลน์ หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่สอง หลักสูตรวิทันเตสาสมาธิ การฝึกตนเองที่วิเศษ เป็นหลักสูตรสมาธิก่อตั้งโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม เมตตาปรับเวลาการเรียนให้ยืดหยุ่นเหมาะแก่ผู้ที่สนใจเรียนสมาธิ แต่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาเข้าเรียน และใช้หนังสือหลักสูตรครูสมาธิสามเล่ม และเสียงบรรยายเดียวกันกับหลักสูตรครูสมาธิหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ จึงเป็นหลักสูตรเทียบเท่ากับหลักสูตรครูสมาธิ เรียนง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ประถมนิเทศวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเรียนในวันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเรียนได้ที่ ดับเบิลยู พี สามสิบสอง รุ่น สอง ห้องรับสมัครเรียนสมาธิออนไลน์ ดับเบิลยู พี สามสิบสอง รุ่น สอง ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เก้า สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ สี่ หก ห้า หก